Exciting thing have their game dialed in to a whole other level.
ลง โอเค
นะปะ
No doubt
กินอันเดียว
saving
ทำเลยไม่จำกัด
like to try this final round Monday again.
วิหยด แหมมึงนี่ฮะ
คำเดียวเดี๋ยวออกฮะ
เทียนสลินครับ ออกสตาร์ทนำรวบที่ 14 อันเดอร์
Five
ตอนนี้พยายามที่จะพัตต์เบอร์ดี้เพื่อจบที่ 13 อันเดอร์พาร์ครับ
ปากเบลอบลา ร้องเอออะไร
behind.
ตีอันเดอร์ทุกวันนะครับ 2 วันแรกวันละ
โธ
5 อันเดอร์เมื่อวาน
่ลำบาก
4 อันเดอร์ วันนี้เล่นในกลุ่มสุดท้าย กดดันครับ ตีเกิน
Starts online. Gonna come back in time. Oh,
สกิดหลุดครับ
more than half.
ก็ถือว่าเป็นพัตต์ได้ดีนะครับ
เลิก
Pops out.
แต่ยังไม่ดีเท่าที่เธอต้องการ
ยังไม่พอ
That would have been for a 73.
จบเลย
Taps in
มันไม่เป็นไรทำใหม่ละ
final round
วันนี้เกินไป้
โอ
2 สโตรกครับ
for a double bogey at the third.
ไปเสียดับเบิลโบกี้ที่หลุม 3 นะครับ นั่นเป็นแผลใหญ่เลย
Recover from it. Time for Hyun Seri. Modesi looking on from the back of the green. Ji Han Sol will finish up first. And then we will find out if we are headed for.
มีใครก็ไป
เขาไม่ปล่อยนี่ ดูเขาไปก่อนแล้ว
เทียนโซพัดพาก่อนครับ
ผมไม่ไปแม่ง
แคดดี้ไปช่วยชี้จุดนะครับ ในจุดที่ลูกจะหยุดนะครับ
เข้าก็ไม่ไป
นั่นก็คือเลยหลุมไปประมาณฟุตหนึ่งทางด้านซ้ายมือ
เพราะกูไม่รู้ว่ามันมากันหรือเปล่ากูว่ามันไม่มา
หมายความว่าพยายามให้เธอ
ไม่เห็นใคร
ตีผ่านหลุมให้ได้นะครับ
มีคนโทษ
เพื่อซ้ายขึ้นเนิน
Ji Han Sol, 4 par. Turn the score.
พัดพาครับเพื่อจบที่16 อันเดอร์ โอเคครับ
Knocks down.
ออกซ้ายมา14 อันเดอร์นะครับ วันนี้ตี 70
Another top 5 finish in her career.